สัปดาห์นี้มาคุยกันถึงเรื่องราวของเจ้ารถยนต์ตราดาวคันนี้ Mercedes-Benz ติดตามมาชมได้เลยครับ
รถที่วิ่งผ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถมอเตอร์ไซค์นี่ แทบไม่ได้ยินเสียงเลย เงียบมากทีเดียวครับ
ใครที่กำลังมองหาอย่างนี้อยู่ ลองดูเถอะครับ จะนั่งกันทั้งครอบครัว 4 คนก็สบายๆ 2 คนอยากเดินทางมีอุปกรณ์ มีถุงกอล์ฟมีสัมภาระเยอะๆ พับเบาะหลังลง เพิ่มเป็นพื้นที่ใช้สอย เดี๋ยวนี้รถสมัยนี้ต้องอย่างนี้แหละครับ อเนกประสงค์ให้มากขึ้น ถึงจะโดนใจคน
ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมขับอยู่นี่เป็นรถ Mercedes-Benz CLS 220D AMG Premium Facelift นะครับ ใช้เครื่องยนต์รหัส OM 654 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียง ที่มีระบบเทอร์โบชาร์เจอร์และก็อินเตอร์คูลเลอร์เข้ามาทำงานร่วมกันด้วย ให้กำลังเครื่องยนต์ 194 แรงม้า เมื่อทำงาน 3,800 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ 1,600 ถึง 2,800 รอบต่อนาที มาว่ากันถึงเรื่องของอารมณ์จากการขับขี่ ความรู้สึกที่ได้จากการขับ เป็นเครื่องดีเซลที่เงียบครับ ยิ่งเข้ามานั่งภายในนี่แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย รถที่วิ่งผ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถมอเตอร์ไซค์นี่แทบไม่ได้ยินเสียงเลย เงียบมากทีเดียวครับ ถือว่าเป็นรถที่มีการเก็บเสียงได้ดี กรุเอาไว้ได้ดี ก็ถือว่าขับได้สนุกสนานครับเนี่ยผมกดปื๊ดมันก็ไป สนองตอบได้ดีจริงๆครับ 190 แรงม้าเท่านั้น แต่ก็ถือว่าเหลือเฟือสำหรับการเดินทางใน ระหว่างจังหวัดเนี่ยนะครับ เดินทางไกลๆขับสบายๆครับ เบาะนั่งล็อกตัวดี ไม่ฟัดไม่เหวี่ยง แล้วก็นั่งสบายๆ ไม่ถึงกับแข็งกระด้างแบบเบาะสปอร์ตแท้ๆ 100%แต่ก็ไม่ได้ยวบยากนะครับ เป็นเบาะแบบ firm ครับ นั่งแล้วรับทั้งลำตัว รับทั้งต้นขาใช้ได้ดีครับ เป็นรถที่ขับสนุกคันหนึ่งแล้วก็ขับได้คล่องตัวมากในเมือง เพราะอย่างที่บอกครับว่าความยาวตัวรถเนี่ยไม่ถึง 5 เมตร บวกกับรถแรงบิด 400 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลังทำให้ขับได้อารมณ์ทีเดียวล่ะ ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับเนี่ยเข้าโค้งไปนิ่งๆเลย สนุกครับ ลองดูครับใครที่ สนใจรถในรูปทรงแบบนี้ แล้วก็อยากได้รถที่ดูแลรักษาง่ายใช้งานได้นานๆ เครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้ลงตัวครับ
Mercedes-Benz CLS 220d AMG Premium Facelift คันนี้อย่างที่บอกไว้นะครับ หน้าตาดูเพรียวดูสวยงามเป็นรถในขนาดที่จะเรียกว่าขนาดกลางๆของ Mercedes-Benz ก็ว่าได้ ตกแต่งดูสวยงาม เดี๋ยวนี้ตราสัญลักษณ์ที่เรียกกันว่าตราดาวนี่ก็เป็นตัวใหญ่ๆ อยู่ที่กระจังหน้าเอากันเห็นชัดๆ แล้วก็ยังมีตราที่เรียกว่าแบชแปะเอาไว้ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง เส้นสายคมครับ แล้วก็สีดูมีความแวววาวสะท้อนว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ดูสวยงามครับ ดูเพรียวลม ดูเป็นรถที่ออกในแนวที่เป็นแนว street ว่างั้นดีกว่านะครับ เพรียวลมแล้วก็หน้าตาเนี่ยล้อลมไปเรื่อย ดูเปิดด้านข้างเส้นตรงนี้นะครับ ออกไปทางด้านหลัง อุปกรณ์ต่างๆ ครบถ้วนจริงๆสำหรับรถขนาดนี้ 4,450,000 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นรถที่ประกอบในประเทศไทย ผลิตในประเทศไทย ราคาจึงทำลงมาได้ขนาดนี้ทั้งๆที่มีอุปกรณ์ครบแบบนี้แหละครับ รถอย่างนี้นะครับหนุ่มสาวทำงานในเมืองใฝ่ฝันกันนัก เพราะว่าหน้าตาสะสวยแล้วก็อย่างที่บอกครับพื้นที่ตัวรถไม่เทอะทะมากเกินไป 4 เมตรกว่า 4,988 มิลลิเมตร ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวขนาดนี้หาที่จอดง่ายมีระบบช่วยจอดใช้งานในเมืองคล่องแคล่วว่องไว ใครที่กำลังมองหาอย่างนี้อยู่ ลองดูเถอะครับ จะนั่งกันทั้งครอบครัว 4 คนก็สบายๆ 2 คนอยากเดินทางมีอุปกรณ์มีถุงกอล์ฟมีสัมภาระเยอะๆ พับเบาะหลังลง เพิ่มเป็นพื้นที่ใช้สอย เดี๋ยวนี้รถสมัยนี้ต้องอย่างนี้แหละครับ อเนกประสงค์ให้มากขึ้น ถึงจะโดนใจคน แล้วก็ถ้าดูแล้วหน้าตาอย่างนี้โง่เฮงอย่างนี้ชอบไปลองขับครับ